สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาฝึกวาดรูปนะครับการ์ตูนเด็กผู้ชายยืนชี้มือนะครับ โดยได้โพสต์รูปนี้ในกลุ่มหัดวาดรูปด้วยคอมพิวเตอร์นะครับก็สามารถไปโหลดภาพนี้มาเพื่อจะฝึกตามคลิปสอนนี้ได้เลยนะครับ ทำการเปิด Illustrator ขึ้นมานะครับพร้อมกับนำภาพเข้ามาในโปรแกรมไปที่เมนูไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกคำสั่ง Place นะครับ จากนั้นนะครับเลือกรูปการ์ตูน เด็กชายเข้ามานะครับ place ไปที่ Layer นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิก Layer ขึ้นมาคลิกไปที่ Template กดปุ่มโอเคนะครับ คลิกไปที่ Create New Layer นะครับ เสร็จแล้วมาเลือกเครื่องมือที่จะใช้วาดในที่นี้จะใช้ Pen Tool นะครับคลิกลงไป และก็นะครับการเติมสี Fill นี้จะไม่เติมนะครับโดยการคลิก None ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการซูมภาพเข้ามานะครับ Alternate แช่ไว้นะครับหมุนเมาส์นะครับซูมใบหน้าเข้ามาใกล้ๆแบบนี้เลยนะครับเราจะได้วาดง่ายๆในขั้นแรกนี้จะทำการวาดใบหน้าก่อนนะครับซึ่งใบหน้านี้ให้เรามองภาพเป็นวงกลมหรือว่าวงรีนะครับแบบนี้นะครับทรงรูปไข่นะครับ เริ่มจากจุดไหนก็ได้นะครับ จะเริ่มจากจุดนี้ก็แล้วกันนะครับโดยการคลิกลงไป1ครั้งนะครับจากนั้นก็จะมาจุดที่2ประมาณอยู่ใต้คางนะครับ คลิก1ครั้งกดเมาส์แช่ไว้นะครับแล้วก็ลากเส้นแบบนี้นะครับ ให้โค้งไปตามเส้นร่างของเรานะครับ จากนั้นนะครับมาจุดที่3นะครับ คลิกลงไป1ครั้งนะครับแล้วก็ดัดโค้งเล็กน้อยนะครับ ไปจุดที่4นะครับก็จะโค้งขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็คลิก1ครั้งกดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ดัดเส้นโค้งให้เป็นรูปหน้าแบบนี้เลยนะครับ ปล่อยเมาส์นะครับเสร็จแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ คลิก1ครั้งกดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ดัดนะครับตามที่เราต้องการแล้วค่อยปล่อยเมาส์นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของรูปใบหน้าของตัวการ์ตูนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้กดปุ่ม Ctrl ที่แป้นพิมพ์แช่ไว้แล้วก็คลิกที่ว่าง1ครั้งนะครับเป็นการยกเลิก เส้นนี้นะครับเพื่อจะวาดต่อในเส้นอื่นนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเส้นต่อไปนะครับเราจะวาดในส่วนของทรงผมนะครับทรงผมตรงนี้เราจะมองเป็นทรงผมด้านหลังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราเริ่มจากจุดไหนก็ได้นะครับในที่นี้จะขอเริ่มจากจุดนี้ก็แล้วกันนะครับ คลิก1ครั้งนะครับ แล้วก็จะมาจุดที่2ประมาณนี้นะครับ คลิก1ครั้งกดเมาส์แช่ไว้นะครับแล้วก็ทำการดัดโค้งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาด้านบนคลิก แล้วก็ดัดโค้ง มาตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งดัดโค้งอย่างนี้นะครับ ทีนี้ตรงนี้มันจะเป็นลักษณะเป็นมุมนะครับ ให้เราคลิกลงไปที่จุดล่าสุดที่เราจิ้มลงไปนะครับ มันก็จะเป็นการหักแขนตรงนี้ทิ้งนะครับ แล้วก็มาคลิก คลิก คลิกนะครับ ก็จะเกิดเป็นมุมแหลมแบบนี้นะครับ ไม่มีแขนนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะโค้งมาตรงนี้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งกดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ดัดโค้งนะครับ ทุกครั้งที่เราดัดโค้งมันก็จะเกิด handle หรือว่าแขนซ้ายขวาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะทำการโค้งมาบรรจบกันกับโค้งนี้นะครับ เราก็คลิกประมาณนี้ก็ได้นะครับ กดเมาส์แช่ไว้นะครับ แล้วก็ดัดโค้ง เสร็จแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้น เมื่อเราได้ ผมด้านหลังแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาวาดในส่วนผมด้านหน้านะครับ เราก็ Ctrl แช่ไว้คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเป็นการยกเลิกเส้นนี้นะครับ เพื่อจะวาดเส้นอื่นต่อนะครับ ผมด้านหน้านะครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้นะครับก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาจุดที่2ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งดัดโค้งนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราต้องการให้เป็นมุม แล้วก็คลิกซ้ำนะครับ คลิกตรงนี้ดัดโค้ง คลิกหักแขน คลิกดัดโค้ง คลิกหักแขน คลิกดัดโค้ง คลิกหักแขนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ คลิก โค้ง คลิก โค้ง หักแขน แบบนี้เลยนะครับ หัก เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลงมาตรงใบหูตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะคลิกตรงนี้กดเมาส์แช่ไว้ดัดโค้งนะครับ เสร็จแล้วเราจะให้มันโค้งนะครับ กลับมาที่จุดเริ่มต้นตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นหลังจากที่คลิกตรงนี้เราก็คลิกหนึ่งครั้งหักแขนเพื่อจะให้มันเกิดเป็นมุมนะครับเราก็มาตรงนี้เลยนะครับ โค้งนะครับ คลิกตรงนี้ดัดโค้งนะครับ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นกดเมาส์แช่ไว้ แล้วก็ดัดโค้งนะครับ ประมาณนี้ปล่อยเมาส์เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าส่วนของผมที่เป็นผมด้านหน้านะครับ จากนั้น Ctrl แช่ไว้คลิกที่ว่างหนึ่งครั้ง ต่อไปนะครับคิ้วนะคิ้วก็ไม่ยากนะครับ จิ้มลงไปที่จุดที่1จิ้มลงไปจุดที่2กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ดัดโค้งแค่นี้เองนะครับ เสร็จแล้วนะครับ Ctrl แช่ไว้คลิกที่ว่างหนึ่งครั้ง ฝั่งนี้ก็ใช้วิธีการนะครับ Alternate โดยการมาที่ Selection Tool ก่อนนะครับ กด Alternate แช่ไว้นะครับ แล้วก็ทำการ Copy รูปนี้มาฝั่งนี้แบบนี้ง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องวาดใหม่ก็ได้ ถ้าต้องการให้มันเหมือนกันนะครับ ตานะครับก็ใช้ Pen Tool วาดต่อนะครับ คลิก จุดที่ 1 มาคลิกจุดที่ 2 ดัดโค้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับใช้ selection tool นะครับใช้ selection tool Alternate แช่ไว้แล้วก็ลากออกมาฝั่งนี้นะครับ ปล่อยนะครับได้ตาเรียบร้อย จมูก ใช้ Pen Tool นะครับ คลิกจุดที่ 1 คลิกจุดที่ 2 ดัดโค้งเรียบร้อยนะครับ Control คลิกนะครับ ต่อไปเป็นปากนะครับ คลิก แล้วก็มาคลิกจุดที่2นะครับ มาตรงนี้นะครับ จุดที่ 3 ดัดโค้งนะครับ กดเมาส์แช่ไว้ดัดโค้ง แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วก็ได้ปาก ใบหูนะครับ ใบหู เรามองตรงนี้เป็นวงกลมเลยก็ได้นะครับเริ่มจากจุดนี้นะครับ มาฝั่งนี้ก็คลิก 1 ครั้งดัดโค้งอย่างนี้นะครับ มาจุดนี้ก็คลิก 1 ครั้งนะครับ กลับมาตรงนี้ก็คลิก 1 ครั้งดัดโค้ง แล้วก็ คลิกที่จุดเริ่มต้น เราก็จะได้ลักษณะใบหูมาแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนรอยของใบหูตรงนี้ก็ใช้ Pen Tool วาดเหมือนกันนะครับ คลิก 1 ครั้ง คลิก 1 ครั้งดัดโค้ง แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ Control คลิก ทีนี้ฝั่งนี้นะครับ ถ้าเราไม่ต้องการจะวาดอีกก็ใช้วิธีเดิมก็คือใช้ selection tool นะครับ คลิกกด Shift แช่ไว้นะครับ คลิกนะครับ เลือก กด Alternate แช่ไว้เพื่อจะทำการ Copy มาไว้ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ลากมาเลยนะครับ เสร็จแล้วทำการกลับทิศทางของมัน โดยการคลิกขวา transform นะครับ แล้วก็ reflect กดโอเค เห็นไหมครับ หูฝั่งนี้ก็จะพลิกกลับมาก็ใช้ได้แล้วนะครับ จากนั้นเราจะไปวาดเสื้อ วาดคออย่างนี้นะครับมาที่คอก่อนนะครับ วิธีวาดคอนะครับ แล้วก็คลิกข้างในตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกข้างในตรงนี้ก่อน คลิกจุดที่ 1 เสร็จมาจุดที่2นะครับ มาจุดที่ 3 ตรงนี้ทำคล้ายๆกับปากนะครับ คล้ายๆกับปาก เสร็จแล้วก็มาที่จุดเริ่มต้น กดเมาส์แช่ไว้แล้วก็ดัดโค้ง แค่นี้เราก็ได้คอแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเราจะทำเสื้อนะครับเสื้อก็จะมองจากเส้นนี้ต่อมาหาเส้นนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราเริ่มจากจุดไหนก็ได้สมมติว่าจะเริ่มจากจุดนี้เป็นจุดที่1นะครับ มาจุดนี้เป็นจุดที่ 2 กดเมาส์แช่ไว้ดัดโค้งเป็นแขนมาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็หักแขนโดยการคลิกตรงนี้นะครับ ให้แขนมันขาดไป จากนั้นแขนเสื้อนะครับ ก็เอียงมาแบบนี้นะครับ คลิก แล้วก็ คลิกนะครับ ดัดโค้งนิดนึงนะครับ หักแขนมาฝั่งนี้ คลิกดัดโค้งครับ คลิกหักแขนนะครับ ตรงนี้ก็คลิกหนึ่งครั้งนะดัดโค้งนิดนึงนะครับ แล้วก็คลิกดัดนะครับหักแขนตรงนี้แล้วก็เป็นแขนเสื้อ นะครับมาตรงนี้แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้นนะครับตรงนี้มันก็จะเลยมาที่คอได้เลยนะครับตรงนี้เราก็ประมาณคลิกลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่ม ต้นมาก็จะเป็นรูปเสื้อนะครับ Ctrl แช่ไว้คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งทีนี้มาเป็นรูปมือนะครับคลิกหนึ่งครั้งนะครับจากนั้นมาจุดที่2คลิกแล้วก็ดัดโค้งเล็กน้อยนะครับจุดที่3คลิกจุดที่4คลิก ดึงเส้นดัดโค้งเล็กน้อยนะครับแล้วก็มาตรงนี้นะครับดัดโค้งเพื่อจะทำเป็นรูปนิ้ว มาตรงนี้หักแขนนะครับ คลิก คลิกดัดโค้งเล็กน้อยนะครับมาถึงตรงนี้ นะครับแล้วเราก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นเสมอนะครับเพื่อปิดรูปร่างนั่นเองนะครับ มาแขนตรงนี้บ้างนะครับ Ctrl แช่ไว้คลิกที่ว่างหนึ่งครั้งนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับมาจุดที่2คลิกหนึ่งครั้งดัดโค้งนะครับ มาจุดที่3คลิกหนึ่งครั้งดัดโค้งดัดโค้งเป็นรูปนิ้วนะครับ คลิกดัดโค้งนะครับตรงนี้ก็คลิกเป็นนิ้วโป้งนะครับ ดัดโค้งเล็กน้อยนะครับอย่างนี้ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะครับ ปิดเส้นนะครับเดี๋ยวตรงไหนที่นะครับ ความโค้งของรูปร่างยังไม่เหมาะสมหรือว่ายังไม่ได้ดั่งใจแล้วค่อยมาปรับทีหลังนะครับต่อไปจะเป็นการวาดกางเกงนะครับ คลิกหนึ่งครั้งนะครับคลิกหนึ่งครั้ง กด คลิกหนึ่งครั้งนะครับดัดเล็กน้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป้านะครับ จากนั้นก็คลิกหนึ่งครั้งดัดโค้งเล็กน้อยนะครับ ดัดโค้งเล็กน้อยแล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นนะก็เป็นกางเกงนะครับ ต่อไปเป็นขาเป็นเท้านะครับคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับคลิกลงไปนะครับคลิกลงไปดัดโค้งนะครับ คลิกดัดโค้งนะครับแล้วก็มาตรงนี้ดัดโค้งเล็กน้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ กลับมาที่จุดเริ่มต้นเสมอนะครับ เรียบร้อยในส่วนของ ขาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวขาฝั่งนี้ทำไงนะครับแล้วก็ใช้ selection tool กด Alternate แช่ไว้นะครับลากมาเลยนะครับลากมาฝั่งนี้แล้วก็คลิกขวานะครับ ไปที่ transform แล้วก็เลือก reflect นะครับกดโอเคนะครับเพื่อจะพลิกด้านกลับมาฝั่งนี้นะครับ แล้วก็วางนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวาดจริงใน Illustrator เนี่ยกับรูปที่เราร่างเนี่ยมันอาจจะไม่เป๊ะๆกันก็ไม่เป็นไรนะครับ เราจะถือรูปทรงนะครับที่เราวาดด้วยปากกาเนี่ยมันจะแน่นอนแล้วก็เส้นมันจะสวยกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามือเราบางทีมันก็อาจเพี้ยนๆได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ มือแขนเหลือแก้มนะครับเหลือแก้มก็ใช้วงกลมธรรมดานี่แหละนะครับมาทำเป็นวงรีนะครับ จากนั้นก็ Alternate แช่ไว้นะครับ ก็มาฝั่งนี้นะครับ มีแก้ม มีสีตรงแก้ม น่าจะได้แล้วนะครับทีนี้มาถึงขั้นการลงสีนะครับการลงสีเราก็ไม่ยากนะครับเดี๋ยวเราจะปิดตานะครับตรงนี้เราเรียกว่าปิดตานะครับหรือว่าซ่อน layer นะครับต้นฉบับไว้เราก็จะเห็นเฉพาะลายเส้นตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มลงนะครับลงสี อันดับแรกนะครับจะลงสี ให้กับใบหน้านะครับ คลิกไปที่ใบหน้า แล้วก็เลือกสีนะครับ ในที่นี้จะเริ่มจากสีตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะ double click มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาเลือกสีอ่อนๆนะครับตรงนี้ กดโอเคนะครับเราได้สีใบหน้ามาแล้วส่วนอื่นนะครับเช่นหูแขนคอก็จะเป็นสีเดียวกันทีนี้เราก็ไม่ยากนะครับคลิก Shift แช่ไว้คลิกนะครับ คอ แขนมือพวกนี้นะครับกด Shift แช่ไว้เลยนะครับ คลิกเลือกนะครับเราจะเติมสีทีเดียว นะครับจากนั้นใช้ตัวนี้เลยนะครับ eyedropper หลอดดูดสีนะครับจิ้มไปที่ใบหน้านะครับก็จะได้สีเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับเรียบร้อยในการลงสี ในส่วนของสีผิวร่างกายหรือว่าเนื้อหนังนะครับ ทีนี้นะครับเป็นส่วนของ เสื้อก็แล้วกันเสื้อ ใส่เสื้อสีอะไรนะครับเราก็มาเลือกนะครับในที่นี้จะเป็นเสื้อเหลืองก็แล้วกันนะครับ กางเกงสีอะไรนะครับกางเกงสี ดำ หรือสีฟ้าก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับเราจะเห็นว่านะครับรูปไหนที่เราวาดก่อนหลังนะครับลำดับชั้นมันก็จะยังไม่ถูกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะทำการส่งรูปส่งไปข้างหลังส่งมาข้างหน้าสลับกันเพื่อให้มันตำแหน่งมันถูกต้องนั่นเองนะครับในที่นี้จะส่งเสื้อไปข้างหลังนะครับโดยการคลิกขวาที่เสื้อคลิกขวาอีกครั้งหนึ่ง ไปที่ arrange นะครับแล้วก็ send to back นะครับ ไปข้างหลังสุดละแต่คอยังไม่ไปนะครับแล้วก็คลิกขวาที่คอ arrange send to back นะครับ พอคอไปอยู่ข้างหลังเสื้อแล้วก็ส่งเสื้อไปข้างหลังคออีกครั้งหนึ่งนะครับคลิกขวา arrange send to back อย่างนี้นะครับให้ปรากฏแบบนี้ ทีนี้กางเกงก็เหมือนกันนะครับกางเกงต้องอยู่หลังเสื้อนะครับเราก็คลิกขวาที่กางเกง arrange send to back ให้ไปอยู่หลังแบบนี้ จากนั้นมือเท้านะครับก็ไปอยู่หลังเสื้อหลังกางเกงนะครับแล้วก็คลิกเลยนะครับกด Shift แช่ไว้ก็ได้ Shift Shift คลิกนะครับ คลิกขวา arrange send to back อย่างเงี้ย มันก็จะเป็นตำแหน่งที่ถูกต้องแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงแขนมือนะครับไปอยู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง ทีนี้นะเราก็มาดูในส่วนของผมนะครับ คลิกที่ผมด้านหน้านะครับคลิกที่ผมด้านหน้าก็จะเติมสีดำนะครับเราจะให้การ์ตูนเป็นผมสีดำ ทีนี้ ผมข้างหลังนะครับ คือผมตัวนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้งก็เติมสีดำเหมือนกันนะครับ แต่เราวาดที่หลังมันเลยมาบังข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกขวาแล้วก็ arrange send to back นะครับ ให้ผมไปอยู่ข้างหลังแบบนี้นะครับ จากนั้นหูนะครับ หูมันก็จะอยู่ข้างหลังผมอีกทีหนึ่งนะครับ เราก็เลือกใบหู ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ คลิกหู arrange send to back นะครับ จากนั้นค่อยเอาผมข้างหลังนี้ไปอยู่หลังหูอีกทีหนึ่งนะครับ คลิกขวา arrange send to back แบบนี้นะครับ มันถึงจะได้ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูคิ้วนะครับคิ้วทั้งสองฝั่งนี้ เราก็จะให้น้ำหนักไปสัก 3 นะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้มันจะเป็นลักษณะ เป็นเส้นตรงนะครับ เราจะให้มันโค้ง แล้วก็มาที่ stroke แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้นะครับ round cap นะครับ เพื่อให้มันมีลักษณะ มุมของเส้นในโค้งนะครับ ตาเหมือนกันครับ คลิกไปที่ตากด Shift แช่ไว้นะครับ คลิกไปที่ตา อันนี้เราจะเอาตาใหญ่สักหน่อยก็เอาสัก 6 นะครับ แล้วก็มาที่ stroke round cap ให้เป็นลักษณะนี้นะครับ จมูกนะครับ จมูกก็เอาสัก 3 stroke round cap เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับปากนะครับ แล้วก็มาเติมสีนะครับ ออกเป็นสีชมพู น่าจะได้ แก้มนะครับเราคลิกลงไปที่แก้มทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นสีชมพู แล้วก็ไม่มีเส้นนะครับ ก็คือ มาที่ stroke แล้วก็ none นะครับ ไม่มีเส้น จากนั้นเราจะทำให้นะครับความเข้มของสีนี้จางนะครับ ก็คือ opacity นะครับ คลิกตรงนี้ลงมาแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เอาสัก 20 นะครับ โอเคพอได้แล้วนะฮะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะซูมภาพออกมาดูนะครับ การ์ตูนของเรา ก็จะได้การ์ตูนออกมาประมาณนี้แล้วนะครับ ในการวาด ตรงไหนที่เส้นยังไม่สวยนะครับ หรือว่าการ ลากปากกาของเรานะครับ ยังไม่แม่นยำก็แก้ไขโดยการใช้ตรงนี้นะครับ Direct Selection Tool นะครับ แล้วทำการคลิกลงไปในจุดที่เราต้องการแก้ไขนะครับ โดยการคลิกให้เป็นจุดดำก่อนนะครับ ให้เป็นจุดทึบ แล้วค่อยปรับนะครับ เช่นย้ายจุดหรือว่าปรับแขนอีกเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เพื่อให้การ์ตูนนะครับดูสวยงามนั่นเองนะครับ เมื่อได้ประมาณนี้แล้วก็นะครับ เราก็เซฟงานไปใช้งานได้แล้วนะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ การวาดและก็การลงสีใน Illustrator นะครับ จากการ์ตูนนะครับที่ร่างลายเส้นสู่การใช้ Illustrator นะครับ ใช้ปากกาลากเส้นแล้วก็ลงสี เราก็จะได้ผลงานออกมาไปใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับ ไปลองฝึกทำบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะชำนาญเอง พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ